การฝึกฝนพัฒนาตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ รู้หรือเปล่าว่าวันนี้นะคะ หากเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดนะคะ ความเชื่อมั่นนะคะ หรือในด้านใดของชีวิตก็ตามแล้วนะคะ หากคุณไม่ยอมที่จะฝึกฝนนะคะ รู้ไว้เลยไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ค่ะ เพราะความเป็นไปได้นั้นต้องผ่านการซ้อมการฝึกฝนเท่านั้นนะคะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ เราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่รู้ว่าการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ ทุกคนจงลุกขึ้นมา ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะคะ แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ได้เลยค่ะ เปลี่ยนความคิดของเราวันละนิดนะคะ ฝึกฝนค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ความคิดความเชื่อของเรา มันอาจจะเป็นเหมือนในอดีตนะคะ เพราะว่าเราอาจเชื่ออาจคิดแบบเดิมๆ แต่วันนี้ถ้าเราฝึกคิดแบบใหม่นะคะ เราก็จะเริ่มเชื่ออะไรใหม่ๆ และก็ลงมือทำสิ่งใหม่ๆ แล้วชีวิตของเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีในทุกๆด้านที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ ลุกขึ้นมาฝึกฝนและพัฒนาตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำให้คุณดีขึ้นและเปลี่ยนชีวิตได้ตั้งแต่วินาทีที่คุณเริ่มพัฒนาตัวเองด้วยการฝึกฝนลงมือทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ